ถ้าอยู่ในสถานะคนคุย
ค่ะ
แต่ว่าหนูเนี่ยน้องผู้หญิงนะคะคุยหลายคนผิดไหมคะ
จริงๆคือถามว่าเป็นคนคุยนะเราเอาจริงๆเรามีสิทธิ์ที่เราจะแบบศึกษาหรือว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่ามันแมทช์กับเราที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเราคือถามว่าหรือว่าการคุยกันมันเป็นการแบบว่าศึกษาลักษณะนิสัยใจคออะไรพวกนี้เนาะหรือว่าโอเคมัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ลองดูว่าคนคนนี้มันสามารถที่จะไปต่อกับเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะรู้สึกว่าถ้าแบบว่ายังอยู่ในสถานะคนคุยอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบแต่งงานไปแล้วอันนั้นเคยว่าการอีกเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยแต่นี้คือเป็นคนคุยหนูว่าคุยได้
อืม ค่ะ อืม
ไม่ผิดแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แบบสักวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะแบบศึกษาดูใจอะไรกับใครจริงๆจังๆไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะแนะนำว่าจริงๆถ้าคุยคนเดียวเนาะไปถึงขั้นนั้นละอันนั้นอาจจะคนเดียวดีกว่าแต่ว่าถ้าระหว่างอยู่เลือกๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ผิดหรอก
ค่ะ อืม ค่ะ อา นะคะ
รักคืออะไร